แชร์ผลลัพธ์นะคะ จากที่ใช้ AI เข้ามาช่วยสร้างสินค้าในรูปแบบของ Digital Product นะคะ ก็คือเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้ สินค้าที่พี่พูดถึงก็จะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพนะคะ จากที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเว็บชื่อว่า Mini Canvas นะคะ ก็จะอยู่ใน sub ของ Design Hub เป็นเว็บที่ขายรูปภาพ เดี๋ยวเราล็อกอินไปดูกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกปิวจะคลิกไปที่ Element นะคะ เพื่อที่จะให้ดูว่ารูปภาพที่ปิวทำขายมีรูปภาพอะไรบ้างนะคะ นี่คือเป็นรูปภาพทั้งหมดที่เว็บ Design Hub เขาอนุมัติให้เปิดขายนะคะ ก็มีประมาณ ห้าร้อย กว่าคอนเทนต์นะฮะ ห้าร้อย กว่ารูปภาพ ทั้งหมดที่ขายได้ตอนนี้ก็มีประมาณ สิบสี่ รายการนะฮะ จริงๆ ถ้ามองที่ตัวเงินตอนนี้มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอก เพราะว่าปิวเพิ่งเริ่มทำ แต่ที่ให้ดูคือเราสร้างแค่ครั้งเดียวอะเราก็ปล่อยยาว รอแค่ให้คนเข้ามาซื้อ กับอีกส่วนหนึ่งคือเราก็สร้างรูปภาพด้วย AI เรียบร้อยแล้วก็มาโพสต์ที่เว็บเพื่อที่จะประกาศขายนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นของการขายอีโมจิแล้วก็สติกเกอร์ไลน์นะคะ นี่ก็ทำไปโดยประมาณ ถ้ารวมทั้งสติกเกอร์แล้วก็อีโมจิก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กว่ารายการนะคะสำหรับสติกเกอร์ไลน์อีโมจิไลน์ปิ้วก็เพิ่งลองทำขายด้วย AI เข้ามาช่วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ ก็ทำไปเพราะอยากลอง แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาซื้อด้วยนะคะก็ตั้งแต่มิถุนากรกฎาก็มีเข้ามาซื้ออยู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดก็ทางระบบก็แจ้งมาให้รับจำนวนเงินที่พี่เพิ่งลองทำขายนะคะ อาจจะเห็นตัวเงินยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกเราทำเราสร้างแค่ครั้งเดียว แล้วก็ปล่อยยาว รอรับเงินจากที่คนจะเข้ามาซื้อนะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ก็เมนบอกปิวด้วยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามได้เลยนะคะ หรืออยากสนใจสร้างรูปแบบสินค้าให้ AI เข้ามาช่วย ตอนนี้พี่ก็จะเปิดคอร์สสอนนะคะ ก็จะอยู่ในรูปแบบของการดูแลหนึ่งเดือนนะคะ ก็ในหนึ่งเดือนพี่ก็จะสอนสี่ครั้ง ภายในแต่ละอาทิตย์หลังสอนเสร็จก็จะให้ไปลงมือปฏิบัติในการสร้างสินค้านะคะ ถ้าภายในหนึ่งอาทิตย์ติดปัญหาส่วนไหน ปิวก็จะเข้ามาสอนให้เป็นระยะระยะนะคะ ดูแลหนึ่งเดือนนะคะ หากสนใจก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ